สวัสดีครับพบกันเช่นเคยนะครับกับรายการเปิดดาวรู้ทันดวงรู้ลึกรู้จริงแม่นยำกับผมอาจารย์กิศณะภูศิยุดมนะครับในคลิปนี้จะเป็นการดูดวงประจําปี2566นะครับใครที่เพิ่งเข้ามาชมคลิปนะครับอย่าลืมกดปุ่มติดตามในช่อง YouTube อาจารย์กิศณะให้กลายเป็นคําว่าติดตามแล้วนะแล้วกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยเวลาลงคลิปอะไรก็จะได้ชมได้ทันทีนะครับแล้วช่องทางอื่น เพจ a c e b o o k อาจารย์กฤษณะภูสิอุดมนะครับเว็บไซต์อาจารย์กิษณะภูสิรุดมนะ Web site, าาท็อเน็ตนะเพจเปิดดาวรู้ทันดวงอย่าลืมมากุดติดตามกันเอาไว้ด้วยนะครับติ TikTok, กตอกก็อาจารย์กิษณะภูสิทธอุดมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยกำลังรอคอยเลยว่าดวงตัวเองจะเป็นยังไงนะครับปี2อ6 6นกนี้นะครับเรียกว่ามีเหตุการณ์สำคัญมากๆในทางโหราศาสตร์นะครับที่จะเกิดขึ้นเนื่องจากว่าดาวใหญ่ทั้งสี่ดวงเลยนะซึ่งเป็นดาวที่ เกี่ยวข้องกับภาพรวมของชีวิตเลยนะครับทุกรัตนาเพราะเวลาที่เราจะดูกันเนี่ยเราจะย,ยึดดาวใหญ่4ดวงนี้นะครับเป็นสําคัญก็คือมีดาวมฤตยูมีการโคจร1ราศีถึง7ปีมีดาวพระเสาร์นะครับโคจร1ราศี2ปีครึ่งมีดาวราหูโคจร1ราศี1ปีครึ่งและดาวพฤหัสโคจร1ราศี1ปีฉะนั้นดาวสดวงนี้จะเป็นตัวบ่งบอกภาพรวมของชีวิต นะครับในปี2566เนี่ยนะครับดาว4ีดวงนี้จะมีการย้ายราศีทั้งหมดเลยเฉะนั้นในปีนี้เนี่ยจะเป็นการเปลี่ยนแปลงชีวิตทุกลักษณะเปลี่ยนแปลงแบบก้าวกระโดดนะครับบางคนเปลี่ยนชีวิตใหม่บางคนต้องแต่งงานบางคนย้ายถิ่นฐานไปอยู่ต่างประเทศบางคนสําเร็จสมปรารถนาร่ํารวยเป็นเศรษฐีนะครับโดยจะเริ่มต้นเนี่ยตั้งแต่วันที่1มีนา2566ดาวพระเสาร์เนี่ยครับ ที่เป็นประธานบาปเคราะห์จะมีการย้ายราศีนะครับย้ายจากมังกรไปอยู่ที่กลุ่มนะซึ่งชาวกลุ่มก็ไม่ต้องตกใจมากนะเพราะว่าฟังฤิษ์ของดาวเสากันมามากว่าดาวเสาไปเข้าลัคนาใครนะเดี๋ยวอาจารย์จะอธิบายให้ฟังนะครับว่าเมื่อเข้าไปแล้วมันมีเกณฑ์อะไรกันบ้างที่ต้องสนใจนะครับเหตุการณ์ที่2เนี่ยนะครับคือดาวมฤตยูวันที่8มีนานะครับดาวมฤตยูเนี่ยตอนนี้มาอยู่ที่เมษและจะย้ายไปอยู่ที่พฤกษ์ นะและจะอยู่ตรงนี้ไปอีก8 4ปีจะย้อนกลับมาอีกทีเลยนะเรียกว่าเป็นการย้ายครั้งใหญ่นะครับหราศีเนี่ยจะไปอยู่ที่พฤกษบเนี่ยเปีเลยทีเดียวนะเป็นภาพรวมของชีวิตเลยนะครับที่จะมีการเปลี่ยนแปลงเหตุการณ์ที่3นะครับคือวันที่19เมษายนดาวพฤหัสนะครับเป็นประธานสุภเห์จะย้ายไปกลุ่มลักขณาเมษนะตอนนี้อยู่ที่มีนพอ19เมษายนย้ายไปที่เมษนะชาวเมษเนี่ยอาจจะมีข่าวดี แต่ก็ไม่ดีทั้งหมดนะเดี๋ยวจะต้องฟังว่าเป็นยังไงนะครับเสร็จแล้วเหตุการณ์ที่4คือช่วงประมาณ17ตุลาดาวราหูจะมีการย้ายราศีจากเมษไปอยู่มีนนะฉะนั้นนี่คือภาพรวมของปี256 6ที่ดาวใหญ่ทั้ง4ดวงเนี่ยจะมีการขยับปรับเปลี่ยนนะแล้วสิ่งที่ขยับปรับเปลี่ยนอย่างนี้นะครับจะเกิดเรื่องดีและเรื่องไม่ดีนะเรื่องดีเนี่ยนะครับก็จะส่งผลนะตั้งแต่ดาวย้ายกันเลยนะบางคนไวต่อดาวย้าย ล่วงหน้า7วันล่วงหน้า10วันล่วงหน้า1เดือนก็จะมีผลนะครับเรื่องที่ไม่ดีนะครับมีอย่างนี้ต้องฟังให้ดีโดยเฉพาะ3ลัคนานะเมษกรกฎกลุ่มเมษกรกฎกลุมนะอันนี้อาจารย์จะบอกเอาไว้เนื่องจากว่าเมษนะอ่าที่เมษก่อนนะครับเรื่องไม่ดีมันเป็นยังไงดาวพฤหัสเป็นประธานสุพเคราะห์ก็จริงนะดาวราหูย้ายออกจากดวงจะตาก็จริงนะแต่ดาวมฤตยูเนี่ยครับเรียกว่าเป็น เทพ,พ,พเจ้าแห่งความตายไปนําหน้าลัคนานะเขาเรียกว่าในทางโหราศาสตรเ์เรียกว่าศูนย์พาหะนะไปอยู่หน้าลัคนาแล้วพอช่วงปลายปีดาวราหูนะก็เป็นดาวบับเข้าเหมือนกันไปอยู่หลังลัคนาเรียกว่าเป็นดาวบับเคราะสองดวงเนี่ยมาบีบดวงชะตาเอาไว้เลยนะชาวเมษน,นะส่วนดาวพฤหัสที่เป็นประธานสุภเคราะห์เนี่ยนะครับย้ายเข้ากลุ่มลัคนาก็าจริงแต่มันมีเงื่อนไขาทางโหราศาสตร์หนึ่งที่เรียกว่าปัศวชีโว ปัส,สวัตชีโวหมายถึงว่าราศีที่เป็นสัตว์สีเท้าแล้วถ้ามีดาวชีโวคือดาวพฤหัสเข้ามาอยู่เนี่ยเรียกว่าเป็นเกณฑ์คลาดเกณฑ์คลาดเนี่นะครับบางคนป่วยหนักบางคนเกิดอุบัติเหตุพาตัดบางคนถึงขั้นเสียชีวิตไปเลยก็มีนะฉะนั้นชาวเมธทั้งหลายนะอาจารย์ไม่ได้พูดให้กลัวนะแต่ว่ามันเป็นความรู้ทางโหราศาสตร์เป็นเกณฑ์ทางโหราศาสตร์ฉะนั้นใครที่ อยากจะรู้ว่าเอ๊ะของเราเป็นยังไงเนื่องจากว่าท่าดาวพฤหัสในปีจรน,นั้นนะปีของเราเนี่ยอายุเราเพิ่มขึ้นทุกปีใช่ไหมดาวมันก็เปลี่ยนแปลงทุกปีนะในภูมิทักษะพยากรณ์เนี่ยก็เรียกว่าเป็นดาวจรว่าจรเป็นอะไรถ้าดาวพฤหัสจรเป็นกาลีหรือกาลากินีเนี่ยนะอันนี้อันตรายนะฉะนั้นใครที่อยากรู้ต้องเช็คอันนี้ต้องมาตรวจดวงชะตาแล้วนะตรวจสุขภาพดวงประจําปีเช็คอย่างละเอียดว่าว่า ดาวพฤหัสของตัวเองเนี่ยให้คุณหรือให้โทษจะต้องดูธาตุของราศีอีกว่าเป็นธาตุชั้นที่1ชาติธาตุชั้นที่2ธาตุชั้นที่3นะครับเพื่อดูว่ามันส่งผลให้คุณหรือให้โทษนะครับเพราะอันเนี้ยเมษเนี่ยมีดาวบับครอไปบีบดวงชะตาไว้บีบลักนาเลยหน้าหลังแล้วก็มีดาวพฤหัสเข้าเลยนะครับถ้าดีก็ดีไปเลยนะเป็นมหาเศรษฐีเลยนะแต่ถ้าดาวพฤหัสให้โทษอันนี้อันตรายนะครับจะไน้นนี้ที่ต้องระวังนะเมษนะ อันที่2ก็คือกรกฎกรกฎต้องระวังเลยนะเพราะว่าไปเข้าเกณฑ์เหมือนกันเกณฑ์คาดนะเกณฑ์คาดตรงนี้เป็นอัมพุภุมโมภุมโมคืออังคารดาวอังคารเจ้าก็จะเคลื่อนที่นะครับมางกมลักนานะของชาวกรกฎในช่วงควอเตอร์ที่2จะอยู่สัก3าเดือนอันนี้ก็เป็นช่วงที่ระวังต้องระวังนะแล้วก็เหมือนเดิมต้องดูว่าจรในปีนั้นอายุของเราเนี่ยมันจรเป็นอะไร ถ้าเป็นการากินีอันนี้ก็อันตรายนะเป็นอุตสาหะก็ต้องมาเหนื่อยต้องมาดูกันนะครับอันนี้ให้ระวังเอาไว้ให้ดีนะและก็สุดท้ายคือกลุ่มกลุ่มอันนี้ก็ต้องระวังมากเนื่องจากว่าเข้าหลักเกณฑ์เช่นกันนรโสโรนะราศีกลุ่มเนี่ยนะครับเป็นนรราศีก็เรียกว่าเป็นราศีที่มีมีภาพสัญลักษณ์เป็นมนุษย์นะนระก็คือมนุษย์นะโสโรคือดาวพระเสาร์นะ ดาวพระเสาเข้ากลุมลัคนาก็เป็นนะระสโสโรเข้าเกณฑ์คาดพอดีนะฉะนั้นต้องระวังชาวกลุมก็ต้องมาดูกันแล้วว่าดาวพระเสาในจุดดวงชะตาของเหล่านี้จรเป็นอะไรกันแน่นะจรแล้วดีหรือไม่ดีให้คุณหรือให้โทษถ้าเรารู้ล่วงหน้าก็เตรียมการแก้ไขนะครับอันนี้ก็เป็นภาพรวมอันนี้เรื่องไม่ดีไปแล้วนะเรื่องดีอ่าคันนี้เรื่องดีในปี2566เนี่ยนะครับจะเกิดเกณฑ์พิเศษที่เรียกว่าจันคุรุสุริยา นะเกณฑ์พิเศษเลยนะฟังดูดีไหมในนักโหราศาสตร์ทั้งหลายเนี่ยนะครับถ้าใครที่มีเกณฑ์ดวงชะตาชีวิตเกิดเกณฑ์จัน์ครุสุริยาเนี่ยนะครับจะเป็นเกณฑ์ที่ให้คุณมากๆสูงล้ําเลย mm hmm. เ็าเรียกว่าเป็นดวงมีบุญวาสนาสูงล้ําไม่มีใครเสมอเลยนะดวงแบบนี้มีโอกาสเป็นนายกรัฐมนตรีมีโอกาสเป็นเจ้าสวมมีโอกาสจเจริญรุ่งเรืองสําเร็จสมปัติถนาอันะนี้เรื่องดีนะครับฉะนั้น เด็กที่จะเกิดในเกณฑ์แบบนี้นะครับมันจะเกิดขึ้นในช่วง17กรกฎาคมถึง17สิงหาของปี2566นะครับแล้วก็เกิดครั้งที่2คือ18ตุลาถึง16พฤศจิกา2566นะฉะนั้นใครอยากให้ลูกของเราเกิดในเกณฑ์นี้เป็นลูกที่มีบุญวาสนาสูงเป็นเทวดามาเกิดเป็นภูมิสุขติภูมิที่มีที่มีทรัพย์มสมบัติมาเกิดเป็นที่พึ่งของพ่อแม่ได้ เป็นอภิชาติบุตรนะในช่วงนี้ก็เริ่มต้นใครที่มาดูคลิปนะเพราะคลิปนี้อาจารย์ทําในช่วงเดือนพฤศจิกา2 5 6 5ท่านก็เริ่มเลยวางแผนการมีบุตรกันได้เลยนะเนี่ยพิการธันวามกรากุมภามีนาเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาพอดีเลย9เดือนคลอดในช่วงเกณฑ์จัน์ครุสุริยาบุตรของท่านกลายเป็นอภิชาติบุตรกลายเป็นคนที่มีวาสนาสูงพึ่งพาได้ นะอันนี้ก็เป็นเรื่องดีและในช่วงที่เกิดเกณฑ์จันท์ครุสุริยาดวงของแต่ละคนณนะช่วงเวลานั้นนะก็จะเกือกเก้อกูลเกื้อหนุนเรียกว่าเป็นบุญวาสนาสูงนะครับอันนี้ก็เป็นภาพรวมนะของปี2566นะมีสิ่งที่ต้องระวังและมีสิ่งที่ส่งเสริมดวงชะตาได้ดีนะครับอันนี้คราวนี้มาดูนะครับดวงแต่ละลัคนาจะเป็นอย่างไรไปติดตามกันได้เลยครับ ปี256ดาวหลัก4ดวงที่เป็นภาพรวมของชีวิตทุกลักษณะจะมีการย้ายราศีใหญ่ในทางโหราศาสตร์ทั้งดาวมริตยูดาวราหูดาวเสาดาวพฤหัสพร้อมเกิดเกณฑ์คาดที่อันตรายดวงคุณจะเป็นอย่างไรตรวจวิเคราะห์ชะโลกมงคลเสริมดวงชะตาแก้ไขสิ่งที่ติดขัดขอขมากรรมเจ้ากรรมในเวรเพื่อให้ชีวิตรุ่งเรืองรุ่งโร์ ตรวจสุขภาพดวงประจำปีแบบรู้ลึกรู้จริงแม่นยำกับผมอาจารย์กฤษณะภูสิรุดมสนใจติดต่อ Line แอดโอเพนดาวหรือโทรมาที่0863366390ลัคนากรุ่มปี2566นะครับลัคนากรุมเนี่ปีนี้นะครับอาจารย์ยกให้เป็นปีแห่งความรอคอยและอดทนนะ ฟังดูแล้วไม่ต้องตกใจนะแม่มันอะไรมันต้องรอคอยคือสิ่งที่เคยทําแล้วมันได้ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแต่ครั้งนี้ทาอะไรแล้วมันอึดหน่อยสิ่งที่คิดไว้สิ่งที่วางแผนมันจะคิดเยอะขึ้นนะอยากจะทําสมมตินะอยากจะซื้อบ้านมันจะคิดเลยเดิมทีวางแผนไว้3เดือนคราวนี้มันอาจจะคิดนาน6เดือนมันจะคิดช้าคิดค่อยค่อคิดค่อยๆวางแผนนะทำอะไรอยากได้อะไรต้องรอคอยเนื่องจากอิทธิพลของดาวพระเสาร์ที่จะเข้ากลุ่มลัคนา และชาวลัคนากุมนะเป็นเกณฑ์รสโสโรด้วยนะครับมันเป็นเกณฑ์คาดทางโหราศาสตร์เกณฑ์คาดอย่างนี้นะครับบางคนมีปัญหาชีวิตบางคนเจ็บป่วยหนักบางคนอุบัติเหตุถึงตายต้องระมัดระวังและต้องตรวจดวงชะตาประจําปีนะเรียกว่าเป็นการตรวจสุขภาพดวงดูซิว่าดาวเสราร์เนี่ยให้คุณหรือให้โทษในดวงชะตาเราถ้ามันให้โทษจะแก้ยังไงถ้าให้คุณจะเสริมยังไงให้มันแรงไปเลยอย่างนี้นะเนื่องจากดาวพระเสราร์นะ ในปัญญาทางโหราศาสตร์เขาเรียกว่าโทษทุกข์ให้ทายเสานะถึงแม้ไปเป็นคู่มิตรใหญ่ในเรือนก็ตามนะแต่อิทธิพลของความเหนื่อยความช้าของดาวเสาเนี่ยมันมาเข้ากลุ่มลักนาเรานะฉะนั้นทําอะไรคิดดีๆนะวางแผนดีๆต้องรอคอยอย่าไปใจร้อนนะเรื่องของการเงินนะ ก็มีเงินให้จับใจ่ายใช้สอยดีนะตั้งแต่ต้นปีดาวพฤหัสยังเป็นเกษตรอยู่ในเรือนการเงินแต่พอดาวพฤหัสย้ายออกไปแล้วนะครับในช่วงเดือนเมษาเนี่ยดาวพฤหัสจะย้ายออกนะแล้วดาวพระเสาร์มากุมลัคนาเต็มตัวเนี่ยทำอะไรท่านต้องวางแผนและต้องรอคอยอย่าไปทําอะไรปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอย่างงี้นะมันจะเกิดผลเสียได้ต้องรอคอยต้องอดทนวางแผนให้รัดกุมอย่างงี้นะแล้วปลายปีเนี่ยดาวพระราหูย้ายส่งท้ายปีอีกคิวสาม ระว,วังความเสียหายจากการลงทุนลาหูค้นซัพย์อย่างเงี้ยนะท่านอาจจะลงทุนอะไรไปรอเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ปรากฏว่าไปถึงเสียหายเนี่ยต้องระวังนะอาจารย์ถึงบอกว่าระวังให้ดีและต้องอดทนไม่ใช่โลภมากนะถ้าท่านไปโลภมากนะพังเลยนะเพราะราหูเนี่ยมาอยู่ในเรือนการเงินราหูหมายถึงความมัวเมาลุ่มหลงความโลภต่างๆ นะถ้าเข้ามาอย่างเงี้ยเสียหายได้นะท่านต้องระมัดระวังให้ดีนะทำอะไรก็ต้องรอบคอบอดทนรอคอยนะอย่ารีบนะอันนี้เป็นดาวจรน,นะคำว่าดาวจรกับกับดาวในชะตากําเนิดไม่เหมือนกันนะครับแต่ถ้าใครที่กําเนิดขึ้นมาปุ๊บวันที่จุติเกิดแล้วนะมีดาวในชะตากําเนิดตรงกับดาวจรณนะปัจจุบัน นะคำว่าดาวจรก็คือดาวที่เคลื่อนที่อยู่บนท้องฟ้านะเวลานี้นะส่วนดาวในชะตากรรมเนิดก็คือดาวจรที่เคลื่อนที่ตอนที่เราเกิดนี่แหละพอเกิดปุ๊บดาวมันอยู่ตรงไหนก็ฟิกเอาไว้นะแล้วก็มาบรรจุลงในจักรราศีอันนั้นคือตอนดาวในชะตากําเนิดนะที่เรากําเนิดขึ้นนะครับแต่ถ้าเป็นดาวจรณับจจบันที่อาจารย์ดูอยู่ตอนนี้นี่คือเวลาจริงนะเวลาจริงของเดือนนี้ปีนี้นะครับถ้ามันไปตรงกันสิ่งที่อาจารย์ทายไปมันก็จะตรง นะแต่ถ้าใครรู้สึกว่าเอ๊ยยังไม่ค่อยตรงก็ต้องดูดวงส่วนตัวมาเช็คมาตรวจสุขภาพดวงประจำปีนะเพื่อจะตรวจดูว่าดาวพฤหัสไปนี้จอนเป็นอะไรนะเนี่ยโดยเฉพาะลักนณาเมษเนี่ยนะครับต้องระวังให้ดีนะว่ามันจรเป็นการากินีหรือเปล่าถ้าเป็นการากินีก็อันตรายนะครับนี่คือคําว่าดาวจรนนะฉะนั้นทุกคนก็ต้องมีความรู้ในเรื่องนี้นะครับ การงานนะการงานมีความก้าวหน้าขยายเติบโตนะครับโดยเฉพาะใครที่ทํางานต่างประเทศใครดิวต่างประเทศใครอยู่การค้าระหว่างประเทศเดินทางการดิวงานด้วยเทคโนโลยีนะจะให้คุณให้ประโยชน์นะท่านก็ไปหาเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามาช่วยหาสินค้าที่เป็นเทคโนโลยีเข้ามาขายทําอะไรอย่างเงี้ยมันจะเกื้อกูลดวงชะตานะครับ ในเรื่องความรักเนี่ยนะครับดาวพระเสาร์มาเล็งดวงความรักด้วยนะฉะนั้นจะทําอะไรเนี่ยให้นึกถึงศีลห้าเอาไว้อย่าผิดพลาดพลั้งเผลอนะดาวเสาร์ก็หมายถึงโทษทุกข์ให้ไทยเสามาเล็งเรือนคู่เรานะและเป็นคู่ธาตุไฟอีกต่างหากนะมันอาจจะมีเรื่องทุ์ร้อนใจนะมีเรื่องร้อนใจมีเรื่องไม่สบายใจมีเรื่องทำให้ร้อนใจนะฉะนั้นระวังให้ดี นะระหว่างคู่ของเราอาจจะงองแงหรือมีปัญหาเราก็ต้องเคลียร์ใจกันเอาไว้นะคุยกันเรื่องศีลธรรมนะให้ชัดเจนคุยกันต้นปีเลยนะกรอกหูเอาไว้นะเพื่อไม่ให้ผิดพลาดพังเปิดได้อะไรเงี้ยนะระวังให้ดีนะในคลิปนี้นะครับอาจารย์จะดูเป็นลัคนานะฉะนั้นใครที่เพิ่งเข้ามาติดตามนะคำว่าลัคนากับราศีต้องทําความเข้าใจว่ามันไม่เหมือนกันนะลัคนาเนี่ยจะให้ผลมีความแม่นยําถึง90% นะส่วนคําว่าราศีเฉยเนี่ยจะมีความแม่นยําเพียง10%เนะครับเพราะว่าลัคนาเนี่ยจะใช้เวลาตกฟากคือเวลากําเนิดด้วยและต้องใช้ถึง5เรื่องนะวันที่เกิดเดือนเกิดปีเกิดเวลาเกิดสถานที่เกิดใช้5อย่างในการผูกออกมาเป็นลัคนานะครับแต่ถ้าราศีจะใช้แค่วันที่กับเดือนนะมันหายเรื่องปีเรื่องเวลาเรื่องอะไรไปด้วยเห็นไหมมันเลยความแม่นยำมันน้อยนะทั้งนั้นอันนี้อาจารย์ใช้ลัคนา ใครไม่รู้ลักษณะตัวเองนะครับพิมใต้คลิปนะเดี๋ยวจะมีแอดมินเขาจะไปตอบให้แล้วเราต้องเลือกดูด้วยลักษณะเท่านั้นไม่งั้นเนี่ยเราก็จะดูผิดพลาดได้เพราะอาจารย์เคยผิดพลาดมาแล้วนะอาจารย์เกิดสัจเศษพฤทธานะอาจาะย์ก็นึกว่าอาจารย์ราศีพฤกษ์คือมันถูกแล้วละ่ะราศีพฤกษ์ก็ไปดูที่ราศีนะแต่พอผูกลักษณะตัวเองกลายเป็นลักษณะกันกันเนี่ยก็จะส่งผลถึง90%นะแต่พฤกษ์ส่งผลแค่10% นะมีปีนั้นอาจารย์ทําธุรกิจเจ๊งเสียหายไปเลยเพราะอะไรเพราะคิดว่าพฤกษบส่งผลเยอะแล้วเขาทายว่าพฤกษบดีก็ลุยเต็มที่แต่ทายว่ากันไม่ดีแต่เราไม่ได้ดูไงนะเสียหายเจ๊งได้เลยนะฉะนั้นลัคนากับราศีมันต่างกันอย่างนี้นะครับผ่าดวงแก้ครกขอขมากัรเจ้ากรรมนายเวรใครมีชีวิตติดขัดไม่สมปรารถนารอคอยผิดหวังอึดอัดต้องการความสำเร็จเร่งด่วน ติดต่อดูวดวงส่ว,วสนตัวได้ที่ Line แอดโอเพนดาวหรือที่เบอร์086 336 6 3 9 0ต่อไปนะครับเรื่องสุขภาพนะดาวพระเสารเนี่ยมากุมลักขนานะและเป็นเกณฑ์รโสโรด้วย ต้องระวังให้จงหนักเลยนะครับชาวลักนากรุ่มอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้อาจจะเกิดเหตุเพศภัยที่มีปัญหาต่อสุขภาพกระดูกหักแข้งขาหักต้องระมัดระวังและอาจารย์ก็เน้นย้ําเลยนะท่านก็ต้องมาตรวจสุขภาพดวงประจำปีมาเช็คกันดูว่าดาวจรน,นี้จรในปี2 5 6มันเป็นอะไรกันแน่มันให้คุณหรือมันส่งผลเสียยังไงดาวในชะตากําเนิดของตัวเองมันอยู่ตรงไหนกันแน่มันจะส่งผลอะไรตรงนี้ก็ต้องมาเช็คกันนะครับโชคลาภ นะชาวลักนากลุ่มโชคลาภปีนี้มีโชคดีๆตั้งแต่ต้นปีนะต้นปีและปลายปีต้องระวังนะเพราะราหูไปเข้าในเรือนการเงินท่านอาจจะเงินหมดเพราะความโลภก็ได้นะอันนี้ต้องระวังให้ดีนะโชคลาภมันมีตั้งแต่ต้นปีอยู่แล้วนะอันนี้ก็เป็นภาพรวมของชาวลักนากลุ่มครับ